นี่เฮียรักนะคะมาแบบว่าเปิดซิงและเดะโอ้โห ทุกคนดูดิ เนื้อคือแบบว่า อืม ลูกแบบนี้อร่อยมากที่สวนดิฉันคือแยกกันซื้อเลยนะ ปังมากนี่ดำแบบนี้นะคะ โอ้วโอ้ทุกคนดูความหลวมสิ เห็นไหมหลวมจากภูเลยเดี๋ยวลองกดนะ อุ้ยนี่ไงเห็นไหม
หนึบไหม
อ่ะโอ้ อ้าว มาแล้วนะคะ เป็นยังไง โอ้ ดูสิ แล้วหลวมมากหลวมออกจากภูมาก โอ้ ดูโอ้โหแม่เนื้อสวยมาก โอ้โหร่อนมากทุกคนดูดิเห็นไหม เหลืองมากใส่สีหรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีเน่ ชาแนลจ้าหลังจากที่ห่างหายไปนานมากทุกคนค่ะ ก็คิดถึงกันก็อย่าด่ากันเยอะนะคะ ตอนนี้ชีเน่อยู่ที่ รามคำแหงเท่าไหร่ อันนี้อยู่กับกาแฟสเตชัน
ดีจ้าร้อยหกหก
ร้อยหกสิบหกหรอ รามคำแหงร้อยหกสิบหกนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เขาเรียกว่าถึงหน้าทุเรียนแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก็มาอัปเดตทุเรียนเฮียรักนะคะมาปางบอกว่าพี่ชีเน่ขายทุเรียนแล้วนะคะ แวะมาชิมทุเรียนด้วยวันนี้ก็เลยแบบว่าพากาแฟมาด้วยเพราะกาแฟไม่เคยมาใช่ปะ
ใช่แล้ว
เออ แล้วก็มันเพิ่งเริ่มเทศกาลทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ร้านทุเรียนเฮียรักขายอยู่ตรงสี่แยกนะคะเซเว่นที่สองหรือเปล่า อุ้ยมาถึงแล้วตอนนี้เขาเรียกว่าเริ่มเปิดฤดูกาลลูกค้ายังไม่เยอะนะคะ ไม่ต้องรอนานทุกคนมาได้นะ สวัสดีค่ะ
พี่เน่
ว้ายมาแล้ว
แผนลูกยังไม่หมดเลย
เอาจริงเหรอ ลูกค้าซื้อแปดลูกแล้วเหรอ อุ้ยมาถึงโอ้โหร่อนมากทุกคนดูดิเห็นไหม เหลืองมากใส่สีหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยมีคนปอกสองคนแล้วเหรอ แล้วปีนี้ปีนี้มีลูกอีกยังเนี่ย
ทีนี้ ไม่เอาแล้วครับ
ไม่เอาแล้วพอแล้วเหรอ
อูแล้วครับ
เฮียรักมะปาง ทุเรียนหมอนทองระยองคัดพิเศษนะคะ เห็นไหม นี่ทุกคนจะบอกว่าทุกคนลูกแบบนี้อร่อยมากที่สวนดิฉันคือแยกกันซื้อเลยนะ แบบนี้คืออร่อยเนี่ย ทุเรียนลาลาอย่างเงี้ย จริงกาแฟ
จริงเหรอ จริงเหรอ
อร่อยเนื้อสวย
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันถ้าที่ถ้าที่สวนฉันนะเขาจะขายแบบราคาไม่แพงแต่ว่ามันอร่อย อืม อืม ทุเรียนทุกคนเห็นไหมมีลงมีลาเอออันนี้เลิศอย่างเงี้ยอุ้ยแต่อันนี้มันดำจริงอะไม่เคยเห็นลาเลยดำขนาดนี้นะเนี่ย โอ้ยอันนี้ต้องปอกให้ชีเน่กินเลยนะพิสูจน์เลยนะ ว่าดำแบบนี้คือมันเลิศจริง
เออ
น้องอะไรคะ
น้องอะไรนะ เราเป็น เอฟ ซี ป้าเป็น เอฟ ซี เราอยู่
ชีเน่
ชีเน่
คุณแม่คุณแม่ต้องเอาลูกลาลาดำๆมาอร่อยจริงๆให้เฮียรักปอกเลย
เห็นเขาโพสต์เห็นเขาโพสต์แล้วบอกว่าอาลาดำๆเขาจะไม่เอามาขายที่แม่บอกว่าให้เอาดำดำมามีคนซื้อ
มันอร่อยแม่
ใช่
แล้วก็ให้เขาปอกให้เลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะคะทุเรียนเดี๋ยวคุณแม่เลือก เอฟ ซี
ซื้อแม่บอกเอามาเหอะมีคนซื้อ
อ๋อเฮียรักจะไม่เอามาเพราะกลัวไม่มีคนซื้อแต่แม่บอกเอามาโลดมีคนซื้อแน่นอน
ใช่ ใช่ แต่เที่ยวนี้รู้สึกว่าก็ขนแต่ลาดำมาเลยเนี่ย
เออก็ลาดำกิโลละห้าสิบบาทแม่เอามาขายตั้งร้อยเก้าสิบ
เออใช่
เออ
ไหนนะ
อุ้ยตัวเองพูดถูก
อุ้ยหลวม แม่หลวมมากเนี่ยเนี่ยเสียงเนี่ยหลวมเนี่ยดูนะปอกมาคือหลวม
มามา
นี่เขาจะแบบว่าให้แบบว่าเออกดเนื้อดูก่อนเห็นไหมเออ
ห่ามไปไหมคุณแม่ บอกได้นะถ้าห่ามไปบอก
อ่ะเปิด
เอามาให้แม่จิ้มก่อน
ได้เอาถุงรองมา
ใส่ถุงมือ
ห่ามไปบอกได้
ใช่ถึงสะอาด
จิ้มอุ้ยสี
พอดีเลยตัวเอง
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะเห็นไหม
อ่า ซื้อยังตัวเองซื้อยัง
ทุกคน ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวที่รักปอกให้กิน
คุณแม่เอากี่ลูกครับ
แม่หนู หนูกินไม่เกิน
ลูกสาวเอ้ยลูกสาวน่ารักมาก
หนูกินไม่เกินหนึ่งภูเฮียรักรู้
เขาเขากินอะไรก็น่าอร่อย
บ้านหนูก็มีทุเรียนแม่แต่หนูไม่ชอบกิน
อ้าวเหรอทำไมอ่ะ
สามโลเจ็ด
อืม สามโลเจ็ดทุกคนดูดิดูข้างนอกเป็นแบบนี้แล้วดูข้างในสิโอ้สวยมากปะเริ่ม
มา
แม่มาจากไหน
แม่อยู่สวนสยาม
สวนสยามมาเลยกรุงเทพนะคะ
อะไรกรุงเทพ
อ่ามาแล้วเดี๋ยวดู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  นี่ปอกไม่กินเนื้อนะคะแต่ไม่เหลือเนื้อเลยจ้า มาดูโอ้ ดูโอ้โหแม่เนื้อสวยมาก เงาะถอดรูปมากทุกคนเห็นไหม นี่เป็นลาแบบนี้อ่ะดูเปลือกดูเปลือกเฮียรักให้ดูเปลือกก่อนดูเปลือกลานี่
ปกติลาคนจะไม่กิน
นี่เป็นลาดำแบบนี้เหมือนเฮียรักเลยเห็นไหมแล้วพอถอดรูปมาโอ้เป็นเคนธีรเดช
อืมอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
เจคุณแม่จ๋า
เป็นไงบ้างแม่
อร่อยอร่อยมากค่ะหวานมัน
โอ้ขนาดแม่แม่ได้กินเศษๆนิดนึงแม่ยังบอกอร่อยมาก
ใช่ใช่ ใช่
อ่าไปกันต่อจ้า พุดอีปีนี้ขายนานยังเนี่ย
อ่า ก่อนสงกรานต์เลยครับ
ก่อนสงกรานต์เออสงกรานต์ก็กลับบ้าน
ไม่ได้หยุดครับ
ขายาวเลยเหรอ
ขายยาวเลยมันมันหยุดไม่ได้
อือหือ
ทุเรียนมันเข้ามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเปิดรูปโอ้ my god หลวมมาก นี่ถ้าได้ทุเรียนสวนชีเน่มาขายตรงนี้ทุเรียนเฮียรักก็ตายเลยแล้วเนี่ยเพราะว่าขายราคาทุน
ใหญ่บอกแล้วเอากลับมา
อืม เนี่ยดำๆอย่างเงี้ยเลิศบางคนเขาไม่รู้เนาะว่ามันอร่อยเขาเลือกแต่ข้างนอกไงเฮีย
ใช่ครับเขาบอกว่ามันมันมัน
หลายคนก็ถามว่าชีเน่ไม่เห็นมาสักทีมาแล้วนะคะเป็นยังไงโอ้ ดูสิแล้วหลวมมากหลวมออกจากภูมากเลยทุกคนเลยดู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 แทรกเข้ามาหน่อยแทรกเข้ามาหน่อยเออขออ้าวอ้าว นิดนึงอ้าวโอ้โหทุกคนไม่เห็นเม็ดเลยจ้า ทุเรียนพันธุ์ไร้เมล็ดนะคะ หมอนทองนะคะคัดเกรดจากระยองนะคะ อืมไปอีกหนึ่งแมตช์จ้าสวยๆจริงๆ เฮียรักเขาจะขายอยู่ตรงนี้ทุกปีนะทุกคน เบอร์โทรชิเน่ก็ทิ้งมาให้แล้วนะคะ โอ้โห แต่มะปางจะไม่ค่อยรับนะคะ แล้วก็ตัดสายทิ้งนะคะ
ลูกสาว
อืมลูกสาวเล่นเกม
ลูกสาวเล่นเล่นเกม
สาวพอรับแล้วนะไม่เอามาโทรศัพท์มาให้แม่
มา
วางให้เลย
ต่อเลยต่อเลย
คู่ที่ห้าแล้วนะครับ
เออ ผู้ที่ห้า
รอถอนลูก
ปลึบโอ้ my god ยัวมากโพดโพมาก
โอ้โห
วันนี้กิโลเท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อยเก้าสิบครับผม
กิโลละร้อยเก้าสิบบาท ทุกคนที่หน้าสวนก็ประมาณร้อยสี่แล้วนะร้อยสี่ร้อยห้าแล้วนะนี่ราคาไม่แพงเลย
ครับ ครับ ปิดนิดเลย
ก็คือเทียรักอะไม่ต้องทำอะไรปีหนึ่งขายทุเรียนสามเดือนนะ ก็ได้เป็นล้านๆแล้วนะคะ ซื้อนา
ดูนะ
ซื้อนาซื้อที่
ไอ้ไอ้ไอ้ที่ร้านไม่ใช่เงินทุเรียนนะคะหัวร้าน
ไปใช้ ไปใช้นี่เขา
อ๋อหัวล้านอุ้ยแรงมากผมเขาเป็นอาราเบ้นะนี่ นี่ เอกลักษณ์ของเขาอาราเบ้
ไม่ชอบดำก็มีนะ
ลูกค้าคนนี้รู้งานมาก เอากระอับมาโชว์กระอับหน่อย นี่เอากระอับมาใส่เองนะ และรู้ด้วยนะว่าเทรนตรงนี้ต้องกินแบบทุเรียนลาลาดำๆนะ นี่เธอเธอต้องเอาดำๆแบบเนี้ยอร่อย
เดี๋ยวลองดู
เอาทั้งลูกนะครับ
เออเนื้อในคือเลิศบอกเลย
เอารูไม่ดำอันนี้ไม่ดำนะ
อ่าอ่า
เอาดูไม่ดำก่อน
อ่ะเดี๋ยวดูไม่ดำก่อนลูกค้าเอาสองลูกนะคะ
เอาดำกับไม่ดำ
อือหือ เปิดแบบโอ้โห ทุกคนดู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 เห็นไหมมันจะล่อนออกจากภูมากเลยแล้วดูสีดิ เดี๋ยวให้ลูกค้านะคะ ลองกดเนื้อดูนะคะ
อ่ะ
เขาจะมีถุงนะ ให้ลูกค้าลองกด
โอเค
โอเค
โอเค ชอบแบบไหน
อันนี้กรอบนอกนุ่มในอยู่เนาะ
ใช่ครับใช่
กรอบนอกนุ่มในหวานในนุ่มนอกแน่นนอกกรอบใน คุณคุณไหม
เอามาลองดำๆดู
แม่เพชรก็มาจ้ะ ต่อไปเป็นดำๆนะคะดำเหมือนแบบชีเน่เลย เหมือนเฮียรักเลย โอ้โหหลวมมากทุกคนฟังเสียง
อันนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มในนะครับ
เนี่ย ทุกคนเห็นไหมฟังเสียงกันทุกคนจะรู้ว่ามันจะมันจะดูพกโพกอ่ะแก
เอาไหม
มันจะดูหลวมหลวมพกโพกพกโพก อืม ดู
อันนี้ดำนะครับ
ดำแล้วดูข้างในเป็นยังไงบ้าง สีเป็นยังไงเออ
วันทู
three โอ้โห my god อ่ะลูกค้าเชิญจิ้มเลยค่ะ เบาๆนะคะ โอ้ อ้าว
ได้ได้
อ้าวเริ่มแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ อือหือ เป็นทุเรียนแบบว่า อันนี้แบบไม่ลาก่อนนะ โอ้โห ทุกคนดูเนื้อสิ
ไม่ละ
ลูกค้าคือมากันเรื่อยๆ รีบมานะทุกคนหลังจากที่ชิเน่ลงคลิปไปให้รีบมาเลย เพราะว่าตอนนี้คิวไม่เยอะ เพิ่งเปิดฤดูกาลนะเฮียรักเนาะ
ใช่ครับ
แต่หลังจากที่ชิเน่ลงไปนี่ก็คงจะแบบ แถวยาวแล้วนะ
ตึงครับ
ไป โอ้โห สวยมาก ลูกค้าจะไปพัทยานะคะ ใช่ไหม พัทยาเหรอ อย่างเงี้ยคือมันดีทุกคนคือ คือเฮียรักเนี่ยเขาขายมานานใช่ไหมแล้วก็เขาคัดเกรดมาอย่างดีอ่ะทุกคน ทุเรียนของเขาก็คือจะแก่จัดนะแล้วก็เนื้อสวยมากนี่ กรอบนอกนุ่มในหวานในนุ่มนอกแน่นนอกกรอบในใครอยากมากินนะคะเฮียรักขายที่เดิมเดี๋ยวชิเน่จะลง location ไว้ให้นะคะ
สองขีด แต่ดำดำ
ดำๆนี่คือรส
สองขีดเท่ากันเลย
ตอนนี้เลนอาจจะดูแคบนิดนึงทุกคนเพราะว่าโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมันความร้อนนะคะ มันก็เลยจะเป็นระยะใกล้นิดนึง ราคาวันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะอยากรู้ว่า วันนี้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะเข้าไปติดตามนะคะพิมพ์อ่า เฟซบุ๊ก ว่าทุเรียนเฮียรักก็จะขึ้นเพจมาเลยนะคะมีเบอร์ติดต่อให้ด้วย
สีสีแบบนี้มันจะดูเหลืองกว่าเนาะ
เพราะว่าเฮียรักฉีดสีตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ
มาตอนนี้ ลาดำ
อันนี้เป็นแบบลานะทุกคนเดี๋ยวมาดู
บางคนกลัวว่า
โอ้โหทุกคนได้ดูเปลือกสิ
กลัวว่ามันจะเป็น
เปลือกบางมาก
เชื้อโรคอะไรไม่เป็นนะครับมันเป็นรังมดใช่ไหมพี่จีนี่
ใช่มันเป็นรังมดเป็นลาเป็นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบ้านชิเน่มีสวนทุเรียนทุกคนไม่ต้องกลัวเรื่องจริง แต่ตอนนี้ที่สวนไม่มีขายเพราะว่าปีนี้ทุเรียนแพงทุกคนขายขึ้นขึ้นลงหมดเลย อยากกินก็มาซื้อที่เฮียรักนะคะ แต่ใครอยาก เอฟ ของชิเน่ก็ เอฟ ในเพจได้เด้อแต่มันมีน้อยปีเนี้ยโอ้โห โพดโพบักโมบักแตง ลูกค้าเอาซุปเปอร์แวร์มาเองเลยนะทุกคน
ล้นอ่ะ เป็นเรื่องไหม
เหลืองมากสวยมากแล้วก็ใหญ่มากเลยอ่ะนั้นอ่ะ
เอาเนื้อแบบไหนครับ
เนี่ยอันนี้แบบภูเล็กๆนะโอ้ อันนู้นคือใหญ่มากเลยอ่ะ อืม
พอไหมจ๊ะสองลูก พอครับ
ขายดีมาก
เอาเนื้อแบบไหนคะ
แล้วเดี๋ยวเรานะคะจะจองทุเรียนลาไว้หนึ่งลูกเพื่อพิสูจน์ว่าทุเรียนลาลานี่แหละเลิศจริงอะไรจริงทุกคน เฮียรักหนูเอาลูกดำที่สุดไว้ให้หนูเลยนะนู่นน่ะลูกดำที่สุดอะล็อกไว้เลยล็อกไว้เลย
จ้าจ้า
เดี๋ยวเฮียรักนะคะจะปอกทุเรียนที่ชิเน่ซื้อแล้วอ้าวอยู่ไหนเนี่ย
นี่นี่ครับนี่นี่
ลูกดำแบบนี้อ่ะทุเรียนถือหน่อย
ดำเลยดำ ดำยันขั้วเลย
นี่ลูกดำแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวมาพิสูจน์ว่าทุเรียนดำๆแบบนี้จะเป็นยังไงนะคะ มาเคาะแล้วเป็นไงมั่งหลวมไหม
รวมครับสุกพอดีที่นี่กินสุกพอดีใช่ไหมี
เออสุกพอด ไม่เป็นไรของหนูเองหนูใช้มือจิ้มเลยโอ้ทุกคนดูความหลวมสิเห็นไหมหลวมจากภูแล้วเดี๋ยวลองกดนะ อุ้ยนี่ไงเห็นไหม
หนึบไหม
หนึบอยู่นะมันกดแล้วมันบุ่มลงไปเลย
อ่า
เออเลิศมาปอกเลย เดี๋ยวมาชิมทุเรียนเฮียรักนะคะว่าปีนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน ปอกแล้วภูที่หนึ่ง เออ มาดูกันค่ะ เป็นยังไงเป็นยังไง เออวาร์ปมาสิ อ้าว โอ้หลุดออกมาจากภูเลยขออนุญาตหยิบนิดนึง
เอาเลยครับ
มันหลุดออกมาเลยนะทุกคน นี่ ทุกคนดูสิ โอ้โห โอ้ my god อันนี้เป็นทุเรียนรุ่นแรก อันนี้เป็นทุเรียนเรียกว่าลูกแรกของปีที่จะได้กินเลยนะ อือหือ นี่ปอกแล้วจ้า
ปอกหมดเลยนะครับ
ปอกหมดเลยค่ะ ปึ๊บ พอละเฮียเฮียรักปอกแค่สองภูอันอื่นเขาเรียกทำเป็นอะไรนะ
ขีดไว้ ขีดใส่ใส่ถุงไว้
เออกรีดไว้ใส่ถุงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นแล้วก็กินได้เรื่อยๆ เออ มา ต่อ อันนี้ก็คือให้เฮียรัก ถ้าทุกคนยังไม่ได้กินนะเขาก็จะทำเป็นภูๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กรีดไว้ให้เนี่ย สามารถเก็บไว้ได้นะ ใส่ตู้เย็นอ่ะ มันจะยังไม่สุก แต่ว่าถ้าไว้ข้างนอกอ่ะ ถ้ามันอบหรือว่ามาอะไรอ่ะ มันจะสุกนะทุกคน แล้วดูความดำสิ โอ้โห ยั่วแฮะอ้าวโอ้ สุดยอด อ่ะทุกคน
ใส่ใส่ถุงไหน
มาเดี๋ยวมาชิมกันค่ะ เยี่ยมหน่อย ปังมาก นี่ดำแบบนี้นะคะ โอ้วอ้าว อ่าทุกคนมาชิมกันอ่ะขนไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ โอ้โหหนุนไปเรื่อยๆ แล้วก็ทุกคนดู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 นี่เฮียรักนะคะ มาแบบว่าเปิดซิงและเดะโอ้โห ทุกคนดูดิ เนื้อคือแบบว่า อืม แล้วเดี๋ยวให้ดูนะ มันจะมีความแบบว่าเป็นอกไก่ นี่ทุกคน โอ้โห ดูดิ ความอกไก่เหมือนอกไก่ไหมเหมือนที่ฉันบอกไหม
จริง
นี่ เออ อันนี้ก็คือขนลงเรื่อยๆเนาะ
หมดเรื่อยๆครับ
มีสต็อกนะคะ วันหนึ่งแค่กี่โล
สามร้อยครับ
สามร้อยโลหมดก็คือหมดนะทุกคน อืม หืม ในฐานะคนที่ไม่กินทุเรียน อืม บอกคือว่าจีเน่มากินทุเรียนเป็นที่ร้านเฮียรักใช่ไหม
ใช่ครับ
คลิปแรก
อ่า
ฉันไม่กินทุเรียนนะเธอ
สี่ปีสามปีที่แล้วเนาะ
อืม แล้วฉันก็สี่ปีเดี๋ยวโควิดสองปีเนาะ
สี่ปี ใช่ครับ
อยู่กันมาตั้งแต่แบบตรงนี้ย้ายไปตรงนู้นแล้วกลับมาตรงนี้เนาะ ทุกคนอร่อยมากนี่ ดูดิ อืม แล้วดูเม็ด อืม
เม็ดทรายไส้แห้ง
เม็ดตายไส้แห้งดูดิเห็นไหมเม็ดจะเหมือนกระโปกลิง ทุกคนดูดิเห็นไหม
เม็ดทรายกระเป๋า
จะเหี่ยวๆอย่างเงี้ย กินได้เต็มที่สามสี่คำพอทุกคนเพราะว่า ชีเน่ไปตัดกระเพาะมาแล้วก็คือมันกินอะไรไม่ได้เยอะกินเยอะก็จะอ้วก แต่รับรองอร่อยจริง อร่อยจริง อร่อยจัง อยากบอกดังๆว่าอร่อยอร่อย แวะมาได้ร้านทุเรียนเฮียรัก search ได้เลย ข้อมูลอยู่ใต้คลิป ที่สำคัญทุกคนตอนนี้เขาฮิตมากนี่ต้องกินทุเรียนแบบนี้ นี่กาแฟซูมาลาลาดำๆแบบเนี้ยเห็นไหมนี่ แล้วปอกออกมา
อ๋อเอียงเอียงเอียงเนี่ยนี่ดำดำ
อืม ปอกออกมาเนื้อเป็นแบบนี้เลย การันตีเขาเรียกว่าทุเรียนลา
ครับ
เห็นข้างนอกแบบเนี้ยเหมือนเงาะผ่อนลูกอะเหมือนทะลักอะ ขึ้นสุดลงสุดทั้งคืน งงกันสิ ขึ้นสุดลงสุดทั้งคืน
ไม่งง
ไม่งง <laughs> บ๊ายบายทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หนึ่งถกใจเท่ากับหนึ่งเม็ดข้าวนะคะ รักและเอ็นดูก็เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ
สูตรอะไรวะเนี่ย
เห็นไหมผลขึ้นกันอีกแล้วจ้า
สูตรสูตรอะไรนะหนึ่ง
ไปรักมาปังบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย เจอกันจ้า